สวัสดีจ้า วันนี้พินจะมาแกง เขาเรียกอะไรเนาะ แต่ว่าบ้านพินเรียก ลูกมะแหนบ มะแหนบ เพราะว่าพินเคยปลูก แต่พินจะแกงกะทิอะนะ พินเคยปลูกไงโอ้ยมัน ตู้เย็นมันเย็นเกิน โดนตู้เย็นแช่ ได้ ตัดแล้วพินจะปอกก่อนเนาะแกงใส่ ถ้าลูกไอเนี้ยแต่บ้านพินลูกเรียกว่าลูกมะแหนบเนาะ อัน พินเคยปลูกอะดกจนหูห้อยเต็มเลย พินจะแกงใส่ไก่ใส่ปีกไก่เนาะซึ่งโครงไก่ไม่มี ก็จะใส่ปีกไก่แล้วก็แกงใส่กะทิอะ แต่ว่าไม่มีใบโหระพา ก็ไม่ต้องใส่เนาะ ก็แกงกะทิไปแหละแกงนั่นไป เขาเรียกอะไรอะเหมือนแกงคั่วงั้นน่ะแกงคั่ว ไม่ต้องใส่ใบโหระพาก็ได้เนาะเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะเดี๋ยวพินจะ ล้างไก่ปอกลูก มันแหนบก่อนเนาะ เดี๋ยวพินจะให้ดูนี่มันอ่อนดีดีอ่อนดีจังเลย เดี๋ยวพินจะล้าง ปอกมันแล้วก็ล้างเพราะว่ายางมันเยอะ ลูกกันอ่อนอย่างเงี้ยอร่อยหวานแต่ไม่รู้ วันนั่นเนาะเดี๋ยวพินจะบอก แกงแต่ว่าพินไม่ได้ตำพริกแกงนะเพราะว่าพินเอาพริกแกงสำเร็จ เพราะว่า พริกแกงสำเร็จพินแช่แข็งไว้เนาะแล้วแกงใส่กะทิเดี๋ยวค่อยมาดูกันเนาะ เดี๋ยวพินจะเปิดเตา เปิดเตาเลย ไม่ได้เป็นโคโรนานะเพราะว่าพินอะพอลาพูดนานๆเข้าเสียงมันจะแหบไปเลยอะค่ะ แล้วทีนี้แบบ นั่นพินจะต้อง เขาเรียกอะไรไอให้หลอดเสียงกลับมา คือให้ ก็เรียกอะไรอะหลอดเสียงเปิดอะเนาะ พินจะแกงใส่ ปีกไก่ อย่ายั่วจ้า โอ้เอากะทิกล่องนี้ครับกล่องใหญ่ไว้ก่อน คิดว่าจะเยอะ ซื้อกะทิชอบซื้อมาไว้ เพราะว่าพิน ชอบทำขนมกิน บ่อย พินชอบ ทำขนมกิน ชอบทำ ขนมแล้วก็ตัวเองก็กินอะไรเงี้ยก็บ่อย อยู่ เอา ไปไหนหมดละมีด คุณมีดจ๋า อ้าว หม้ออีกฉันจะไหม้ ทีละหน่อย คือพินจะ ผัดพริกแกงก่อน พริกแกงพินก็ตักเป็นช้อนช้อนช้อน ใส่ แช่แข็งไว้ อยู่เมืองนอกเนาะแต่มาอยู่เมืองไทยโอ้ย เคยแช่แข็งบ่ ยิ่งไปซื้อเลย เมืองไทยพอเราจะทำอะไรเรารู้ของเราเราก็ไปซื้อเนาะ อยู่เมืองนอกเอ้ยต้องแช่แข็ง อย่าง แทบจะทุกอย่างเลยนะ ที่แช่แข็ง มันยังไม่ละลายมัน นั่นเห็นจะผัดพริกแกงให้หอมแล้วก็ ผัดพริกแกงก่อนกับกะทิ แล้วก็ค่อย เอาไก่ลงไปผัดอีกทีแล้วก็ค่อยใส่ผักใส่กะทิอีก พริกแกงอ่ะมันเค็มด้วยนะเค็ม อัน ที่ซื้อมา เราต้องชิมก่อน ถ้าเค็มเราก็ไม่ต้องใส่ เกลือ พินใช้เกลือพินไม่เคยค่อยพินทำกับข้าวอะไรก็แล้วแต่ ตั้งแต่มาอยู่เมืองนอกนี่พินก็ใช้แต่เกลือน้ำปลาไม่ค่อยได้ใช้หรอกเพราะว่า ใช้เกลือส่วนใหญ่ น้ำปลาส่วนน้อย เพราะว่า พินไม่ค่อยได้ใช้น้ำปลามันยังไงก็ไม่รู้อ่ะ มันใช้แต่เกลือ ถนัดไปทางเกลือ ใส่หมดเลยไก่ ว่าจะเอาไว้อบคิดไปคิดมาไม่เอาขี้เกียจกินหลายอย่างก็เปลือง เดี๋ยวพินจะปล่อยให้มันเดือด แล้วก็ เดี๋ยวค่อยมาดูกันเนาะ เพราะว่าจะปล่อยให้มันเดือดสุกจะหน่อยไก่ เดี๋ยวพินจะปรุงรสชาติเลย พินใส่รสดี เพราะว่ารสดีมันไม่ต้องใส่เกลือไง มันเค็มอยู่แล้วเนาะ ใส่รสดี พินก็ใส่แค่1ช้อนชา ช้อนตวงนี่แหละ ช้อนชาเขาเรียกช้อนอะไร แล้วก็ พินก็จะใส่น้ำตาลลงไป ตักสักหน่อย แล้วเราชิมรสชาติถ้ามันยังไงเราก็ค่อยเติมอีกที โรงเรียนมันปิดแล้วมั้งเด็กมันวิ่งเล่นตึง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 ข้างบน วิ่งหยอกกันเล่นกัน แล้วค่อยแน่ อันอะไรอะไรกลางคืนมันก็ไม่เล่น เท่าไหร่ ไม่ใช่ว่าไม่เล่นเท่าไหร่ ไม่เล่นเลย แม่ให้นอนกันละมั้ง พิงก็ใส่ผักลงไปเลยนะคะพิงก็ใส่ผัก เพราะว่าเราจะได้ให้มันสุกๆไก่เกยผักทีเดียว แต่ว่าพินไม่ได้ใส่น้ำเยอะนะคะ เอาแค่น้ำกะทิขลุกขลิก พินจะแกงแบบเขาเรียกอะไรน้ำขลุกขลิกอะ พินโอ้ยไม่ได้แกงใส่น้ำเยอะ เดี๋ยวน้ำผักก็ออกค่ะ คือน้ำผักก็จะออก พินย้ายมาอยู่เนี่ย ที่เนี่ย ครัวไอเตาเนี่ยเขาถูไม่สะอาด ขนาดพินขัดก็ยังไม่ค่อยออกเนาะก็ออกนิดๆให้พินเดี๋ยวนั่นค่อยชิมว่ารสชาติเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันตอนสุกเนาะมาชิมรสชาติว่าต้องใส่อะไรมั่งก็โอเคแล้ววันนี้ก็ชิมก่อนนะคะว่ามันขาดอะไรเนาะ อร่อยแล้ว ใส่น้ำตาลหน่อยนึงใส่รสดีพอดีเลย ไม่ต้องไปใส่เกลือ ถ้าเราอยากกินเค็มเราก็เติมน้ำปลา อร่อยพอดีเลย คือที่ใส่น้ำตาลอ่ะเพราะว่าลูกไอ้นี้มันไม่หวานไงแต่ก่อนเราเด็ดมาจากต้นใหม่ๆหวาน แต่ทีนี้เขาเอามาไว้ ที่ร้านนานแล้วกว่าจะมาถึงเรากว่าจะได้กินนะเนาะ มันก็ ความหวานมันก็จะหมดไปอ่ะ ถ้าเด็ดจากต้นใหม่ๆเลยนะเอามาทำกินเลยนะแล้วก็ต้มจิ้มน้ำพริกก็อร่อยนะลูกอันเนี้ยลูกมันแหนบเนี่ย มันจะหวาน เพราะว่า พินอยู่กับแฟนคนที่สองอ่ะ ที่ก็คือไงอะคู่สะใภ้กันอ่ะแต่แกเป็นพี่สะใภ้คนโตเนาะ แกไปเขาอะไรเงี้ยแกบอกว่าแกเอาจากเขาลงมา ก็แกก็ปลูกกันอะคือว่าง่ายๆแกก็ปลูกมันไม่เกิด แกเอาลงมาตั้งหลายลูกลูกแก มันไม่เกิดแกบอกสงสัยมันจะไปเกิดบนเขาบนอะไรมั้ง พิน แกก็ว่าอย่างนี้เนาะ เลยบอก ใช่หรอก อัน ก็เลยเอามา ปลูกเองอะไรเอง พินก็ลองปลูกนะพินลองปลูก มันก็เกิดให้พินตั้งหลายต้น แล้วพินก็ไปลงหลุม ที่นี่แม่เจ้าเอ้ยกินไม่ทันเลย ลูกทั้งเก็บขายทั้งเก็บกินทั้งไม่โอด หลายทนกินไม่ทัน แม่ย่าพินคนที่สองอ่ะแกจะพูดว่า ไอ้พินมันปลูกอะไรของมันอ่ะ ได้กิน อะไรที่คนเขาบอกว่ามันไม่เกิดไม่อะไรอ่ะมันนั่นแหละตัวดีปลูก ด้วยไอ้ มะระนะ เขาบอกว่า ป้าคนไทยเนาะ แกมาเล่นที่บ้านพินมาก่อนเนี่ย แกปลูกมะระขี้นกแกบอก ของแกไม่เป็นต้นไม่เป็นอะไรทั้งนั้นไม่เกิด โอ้ยมาเจอนี่เกิด ของอะไรที่บอกว่าไม่เกิดอะไร พริกอะพินปลูกก็ดก ลูกดกดก ต้นเดียวเก็บกินไม่หวัดไม่ไหว ดก จนคนที่เขาปลูกพริกขายเขาต้องเอาพินไปปลูกอะ เขาบอกว่า คนอะไรปลูกอะไรก็เกิดง่ายเนาะแล้วก็ดกด้วย ลูกดก แล้วก็ไม่ได้ยอตัวเองเนาะปลูกมะเขือก็ลูกโอ้โห กินไม่หวัดไม่ไหว เก็บกินกันแล้วครอบครัวแฟนพินก็ใหญ่นะ แต่เขาก็แยกแยกกันอย่างเงี้ยไอ้คนที่ไม่ได้แยกอยู่กับแม่ก็มีไอ้คนที่แยกกับพินกับแฟนพินแยก แล้วก็พี่ของแฟนอะพี่ชายของแฟนเขาก็แยกอะ เขาแยกอยู่ นั่นแหละ เขาแยกอยู่โอ้ยเขาปลูกอะไรเขาก็เกิดของเขาเลย อ่าเขาปลูกอะไรไม่เกิดเขาบอกว่าพินมาปลูกให้พี่เลย ก็ได้กินกันหมดบ้านหมดเมือง โอ้ก็ยังว่าแหละเนาะ คนมือเย็นเขาว่ามือเย็นแม่ย่านะเขาบอกว่านี่เป็นคนมือเย็นที่ปลูกอะไรก็เกิด ได้ เอาล่ะคลิปนี้ก็เสร็จแล้วล่ะค่ะปรุงตามที่พินใส่ให้ดูเลยค่ะก็ชิมเอาแล้วกันมันก็แล้วแต่ ใครแล้วแต่มันน่ะแต่อันพินก็แกงลูกมันแหนบเนี่ยแต่เขาเรียกอะไรลูกมันน้ำบ่ แต่ว่าบ้านแฟนพินเขาเรียกลูกมันแหนบ พินก็เลยเรียกตามเขา งั้นก็ แค่นี้นะคะคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ